กลับเข้าสู่ Interviewer คุณผู้ชมไปสนทนากับคุณถวิล เปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติกันต่อครับครับคุณถวิลครับเราค้างประเด็นกันอยู่นะฮะเรื่องเอ่อที่เราจะพยายามจะทำความเข้าใจกับภารกิจของสมช ภารกิจนั้นก็คือความมั่นคงความมั่นคงหน้าตาเป็นอย่างไรบริบทใหม่ความมั่นคงเปลี่ยนไปหรือไม่อะไรประมาณนั้นอ่ะเชิญต่อฮะ
ครับ
ผมก็จะว่ามีประเด็นที่อยากขยายความ
ครับคือผมผมเรียนไปแล้วว่าสมชเรารับผิดชอบในส่วนต้นของเอ่อของเรื่องของเอ่อการจัดการกับเรื่องความมั่นคงนะฮะ
อือฮึ
<coughs> ในการทำงานเนี่ยสมชเราไม่ได้ทำงานเฉพาะคนเดียวแล้วทุกอย่างก็ไปได้หมดแต่ว่ามันมีกลไกของการทำงานร่วมกันอยู่เนี่ย
ครับ
คุณดนัยได้พูดถึงในช่วงต้นพูดถึงสำนักข่าวกรอง
อือฮึ อือฮึ
พูดถึง
กกรมน
สรพศูนย์รักษาความปลอดภัยต่างๆนี้
สรพ ของของของบกสูงสุด
ผมผมผมก็เรียนนี้ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสมชเรานโยบายเนี่ยถ้าเราจะผลิตนโยบายแล้วได้เราต้องมีข่าว
อือฮึ อือฮึ
เหมือนทหารนะ
ครับ
สมชก็เหมือนยุทธการ
อือฮึ
เราก็มีข่าวเราทำงานกับประชาคมข่าวกรองโดยที่มีสำนักงานสำนักข่าวกรองแห่งชาติเป็นหน่วยหลัก
อือฮึ อือฮึ
เราทำงานร่วมกับหน่วยข่าวของตำรวจก็คือสันติบาลเราทำงานร่วมกับหน่วยข่าวของทางกองบัญชาการกองทัพไทยก็คือศูนย์รักษาความปลอดภัย
ครับ กำลังจะบอกว่าตัวสมชเองจะไม่มีหน่วยข่าวของตัวเองโดยเฉพาะเจาะจงแต่เชื่อมโยงข้อมูลและข่าวสาร
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้อง
จากหน่วยข่าวทั้งหลายทั้งปวงตามกลไกตามหน่วยงานต่างๆไม่ได้มีของตัวเองโดยสมบูรณ์เนี่ยนะฮะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องฮะถูกต้อง ครับ ถูกต้องครับ
สิ่งที่สมชมีอยู่ทั้งหมดก็มาจากหน่วยข่าวของของแต่ละส่วนราชการ
ครับ ครับ ครับถูกต้องครับเพราะงั้นเพราะงั้นเราก็จะทำงานใกล้ชิดกันมากระหว่างหน่วยอย่างที่ผมเรียนแล้วเนี่ยนะ
นะฮะโอเคครับ ครับ ต้องเดินคู่กันไปครับ
ครับครับทีนี้เมื่อเมื่อเราผลิตนโยบายเราได้กำหนดนโยบายออกไปแล้วเนี่ยในแต่ละเรื่องแล้วซึ่งที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงอย่างที่ผมเรียน
อือฮึ ครับ
คุณนายแล้วเนี่ยมันก็ต้องลงไปสู่การปฏิบัติ
ครับ
ก็คือกระทรวงทบวงกรมต่างๆ
ต้องรับไป
ซึ่งเขาก็มีหน้าที่ทำทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ส่วนหนึ่งเขาก็ทำเรื่องความมั่นคงด้วย
อือฮึ
นะซึ่งความมั่นคงอย่างที่ผมเรียนแล้วว่ามันครอบคลุมในหลายเรื่องด้วยกันเนี่ย
ครับ
แต่ว่าการที่จะสมชเป็นนโยบายแล้ว แล้วลงไปสู่การปฏิบัติโดยตรงเนี่ย มันขาด มันขาดตรงนี้อยู่ ตรงนี้แหละครับ
ขาดตรงนี้เลยฮะอืม
ตรงตรงนี้แหละครับที่เมื่อปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหนึ่งเนี่ยนะ
อือฮึ
เรามีพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
ครับ
มาออกมารับรองสถานะของกองอำนวยการรักษาความมั่นคง คุณนายคงคงมีประสบการณ์เรื่องกรมนสมัยต่อสู้คอมมิวนิสต์ต่างๆพวกนี้มานะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
แต่ว่าตอนนั้นมันออกเป็น ไม่ได้มีกฎหมายรองรับ
อือฮึ
มาปีห้าหนึ่งเนี่ยมีกฎหมายรองรับ
อือฮึ
แล้วกรมนตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นข้อต่อ
อือฮึ
ระหว่างการนำนโยบายเนี่ยไปสู่หน่วยปฏิบัติ
อือฮึ
กรมนเนี่ยผมเรียนขยายเพื่อความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับกรมนเป็นหน่วยอำนวยการและประสานงาน
ครับ
เพราะกรมนไม่ไม่ได้เป็นกองทัพบก
ไม่ใช่หน่วยยุทธการ
ไม่ได้เป็น ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเป็น ไม่ได้เป็นหน่วยปฏิบัติ
ครับ
เพราะหน่วยปฏิบัติก็จะเป็นกระทรวงกลาโหมซึ่งก็มีทั้งสามเหล่าทัพมีกองบัญชาการกองทัพไทย
ครับ ครับ
มีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกระทรวงเกษตรกระทรวงยุติธรรมอีกยี่สิบกระทรวง
โอเค ครับ
เหล่านี้เองก็จะ มีกรมนต่อไปสู่หน่วยปฏิบัติของแต่ละกระทรวงซึ่งก็แตกออกเป็นกรมต่างๆเขาก็จะนำเอายุทธศาสตร์นโยบายด้านความมั่นคงเนี่ยไปแตกเป็นแผนต่างๆลงไปสู่การปฏิบัตินะฮะ
อือฮึ อือฮึ ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าก่อนหน้าสมชก็จะมีเรื่องของข่าวเรื่องของข้อมูล
ครับ
เข้ามาที่สมชก็จะมีการกำหนดเรื่องของนโยบาย
ครับ
ซึ่งก็มีสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นหน่วยที่
อือฮึ
ที่ดูแลอยู่บนท่านนายกนั่งเป็นประธานตรงนี้
ครับ
ถัดจากนี้ไปก็มีกรมน
ครับ
ซึ่งรับเอานโยบายตัวนี้ไปกำหนดเป็นแผนความมั่นคง
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งกรมนก็จะมีกลไกลงไปสู่ระดับเชื่อมระดับสู่ระดับภาคกรมนภาคระดับจังหวัด
อือฮึ ครับ
แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับกลไกของการปฏิบัติในพื้นที่ต่อไป
กอรมนโดยผลของกฎหมายใหม่ที่ออกมา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี่สามารถที่จะฟังก์ชันโดยการสั่งการให้หน่วยปฏิบัตินั้นเคลื่อนกำลังก็ได้ อะไรต่อมีอะไรก็ได้เลย
เอ่อ อย่างอย่างนี้ครับคุณนายครับคงคงไม่ใช่เรื่องของการสั่งการ
อ่าฮะ อือฮึ
นะเพราะว่าสั่งการเนี่ยเขาจะเป็นหน่วยปฏิบัติเขาก็มีปลัดกระทรวงมีอธิบดีเขาที่จะสั่งการลงไป
หรือมีผบ
ครับ
หรือมีผบเหล่าทัพก็ว่ากันไป
ครับแต่ว่าแต่ว่าเราเราทำงานด้วยแผน
อือฮึ
นะเพราะว่าไม่ไม่สามารถมันข้ามกระทรวงข้ามอะไรกันอยู่
อือฮึ
ไม่สามารถที่ไปสั่งการได้แต่ว่าเราทำงานด้วยแผนของการทำงานด้วยกันเนี่ยกรมนก็จะมีแผนในการทำงาน
อือฮึ อือฮึ โอเค
ก็จะประสานแผนบูรณาการแผนในการทำงาน
แสดงว่า แสดงว่าโดยผลของกฎหมายใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นนะฮะ กรมนไม่ว่าในสถานการณ์พิเศษหรือในสถานการณ์ปกติ ก็ทำหน้าที่อย่างนี้แหละ อย่างที่เรียงกันมาทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
และมีกฎหมายรองรับด้วย
ครับ
โอเค
ครับเอ่อ
เป็นคนที่เอายุทธศาสตร์มาบูรณาการให้เกิดเป็นแผน
ครับอันนี้อันนี้คือโครงสร้างของการทำงานเอ่อ
โอเค ในปัจจุบัน
ครับทั้งหมด
ครับ
ทีนี้มันมีมันมีส่วนที่คุณนายถามผมว่า เอ่อแล้วสภาพัฒน์ล่ะ มีลักษณะที่คล้ายกันหรือต่างกันยังไงผมผมก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า
คล้ายกันหรือไม่ครับ
มีทั้งคล้ายและมีทั้งที่แตกต่างกันนะ
อือฮึอือฮึ
ในส่วนที่คล้ายกันคือว่าทั้งสองหน่วยจะเป็นหน่วย งานระดับนโยบายและยุทธศาสตร์
อือฮึ
ไม่ได้เป็นหน่วยปฏิบัติ
ครับ
นะ แน่นอนว่าคุณนายพูดถึงว่า ภาคประจำเนี่ยเราก็จะมี นโยบายหรือยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง สภาพัฒน์เขาก็จะมีสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมชื่อเต็มเนี่ย
เขาก็จะมีแผนพัฒนาการเศรษฐกิจ
แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมซึ่งก็เป็นแผน
อือฮึ ห้าปีสิบปี
แผนห้าแผนห้าปี
ห้าปีสิบปีอะไรก็ว่ากันไปครับ
เป็นแผนห้าปีห้าปีนะซึ่งก็อาจจะคิดสิบปีแต่ว่ามีแผนห้าปีโรลลิ่งไปเรื่อยสมชเราก็มีนโยบายห้าปีอย่างที่ผมเรียน
อือฮึ ครับ เหมือนกันนะฮะ
มีเหมือนกันครับ
อือฮึ
แล้วถามว่าตรงนี้เนี่ย รัฐบาลหรือฝ่ายการเมืองเข้ามาเขาทำยังไง
อือฮึ
เขาก็ต้องมีแผนเศรษฐกิจเพราะแต่ละชุดแต่ละคณะเขาก็มีคำมั่นสัญญาที่ไปให้กับภาคประชาชนรณรงค์การเลือกตั้งเข้ามา
ครับ หรือมีจุดเน้นที่อาจจะเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าเป็นพรรคการเมืองไหนละโอเค
ครับครับ ครับครับเขาก็เขาก็ต้องดู รัฐบาลทุกรัฐบาลเข้ามาก็ต้องดูแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นกรอบเป็นแนวทาง
อือฮึ อือฮึ ครับ
แต่ว่าเรื่องของการเน้นอะไรต่างๆวันนี้ในเรื่องพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยรัฐบาลเขาก็ต้องมีนโยบายเขาออกมา สมชก็เช่นเดียวกันด้านความมั่นคงก็เช่นเดียวกันรัฐบาลเข้ามาก็จะมีเรื่องของกรอบนโยบายซึ่งซึ่งฝ่ายประจำ
อือฮึ
ที่รักษาความต่อเนื่องมาเนี่ยเราก็จะดูเป็นรอบห้าปีห้าปีเอาไว้
อือฮึ อือฮึอือฮึ
รัฐบาลก็จะหยิบเรื่องพวกนี้
อือฮึ
ไปไว้ในนโยบายของรัฐบาลประกอบกับสิ่งที่เป็นความคิดความเป็นนโยบายของพรรคการเมืองที่มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
อือฮึ อือฮึ
ก็ทำเป็นนโยบายด้านความมั่นคงขึ้นมา
อือฮึ
จากนโยบายของรัฐบาลที่แถลงต่อสภาให้คำมั่นต่อสภา
ครับ
ในเรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมืองหรือเรื่องอะไรแล้วแต่ที่อยู่ในนโยบายรัฐบาลเนี่ย
อือฮึอือฮึ
ก็จะแตกมาเป็นแผนบริหารราชการแผ่นดิน
อือฮึ
ซึ่งเป็นแผนที่รัฐบาลซึ่งเข้ามาสี่ปีตามกำหนดนั้นเนี่ย
อือฮึ
จะนำไปสู่การปฏิบัติ
อือฮึ
ลงไปสู่กระทรวงทบวงกรมต่างๆซึ่งในแผนบริหารการแผ่นดินนั้นก็จะมีส่วนที่เป็นยุทธศาสตร์
อือฮึ
ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ
อือฮึ
ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาสังคมยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาการศึกษาเรื่องอะไรแล้วแต่รวมทั้งมียุทธศาสตร์ด้าน ความมั่นคงด้วย ตรงนี้แหละครับที่เราจะแตกลงไปสู่การปฏิบัติสู่ระดับกระทรวงทบวงกรมได้
อืม อืม
นะครับ
ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงที่สมชจะทำกันขึ้นมา <coughs> มันจะครอบคลุมทุกๆด้านที่เป็นประเด็นความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
ยุทธศาสตร์ในการเดินกับประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ชนกลุ่มน้อย
ครับ
ผู้อพยพ
ครับ
ผู้หนีภัยสงคราม
ครับ ผมผมเรียนคุณไหนครับ
โรคระบาดข้ามพรมแดนหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับครับถูกต้องแล้วครับ
ดังนี้เป็นต้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องแล้วครับแต่ว่าเราจะทำนโยบายความมั่นคงที่เป็นกรอบใหญ่เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เราจะทำเป็นภาพกว้างๆ
อือฮึ
แต่ประเด็นพวกนี้ไว้แต่ไม่ลงรายละเอียด
ลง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 ไปเรื่องเอ่อ เกมการเมืองในระดับระหว่างประเทศด้วยหรือไม่เช่น ในสถานการณ์ณขณะนี้นั้นต้องสมดุลให้ดี ยืนระยะให้ดีๆระหว่างฝั่งจีนรัสเซียบวกอินเดียอีกฝั่งหนึ่ง อี ยู ญี่ปุ่นสหรัฐดังนี้เป็นต้น
ครับ
ยุทธศาสตร์ของเราก็คือเป็นยุทธศาสตร์นัวเนียพัวพันผูกพันให้หลายกลุ่ม จับได้ไล่ไม่ทันว่าประเทศไทยนกหัวไหนกันแน่นี่คือยุทธศาสตร์ไอ้ทำนองนี้นี่คือคนที่กำหนดที่มาจากสมชหรือกระทรวงการต่างประเทศนี่ผมพูดให้มันเป็นรูปธรรมเข้าใจง่ายๆนะฮะ จะได้ชัดเจนผมก็อยากรู้ผมไปดูเหมือนกันนะ
คือ คือคือผมเรียนอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
เรื่องเรื่องทิศทาง เอ่อเรื่องทิศทางเรื่องท่าทีเนี่ย
อือหือ
เราก็กำหนดไว้ในนโยบายความมั่นคง
ก็มีเหมือนกัน
ว่าอะไรที่จะเป็นประโยชน์มากที่สุด
แล้วคือยืนยืนอยู่จุดไหนในเวทีโลกอ่ะมีใช่ไหมฮะ
ครับครับ มีครับมีครับเราก็วิเคราะห์ทั้งมหาอำนาจ
โอเค อือหือ
ทั้งมหาอำนาจเก่าสหรัฐอเมริกา
อือหือ
เอ่อมหาอำนาจที่จีนเอ่อมหาอำนาจใหม่จีนอินเดีย
อือหือ อือหือ
หรือแม้แต่กลุ่มอาเซียนซึ่งก็เป็นกลุ่มที่กำลังเติบโตขึ้นมาต่างๆนี้นะ
อือหือ ครับ
เราก็ดูทั้งหมดแล้วก็ท่าทีในเรื่องพวกนี้เนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรแต่ว่าเมื่อเมื่อการไปเดินในรายละเอียดในเรื่องพวกนี้เนี่ย
อือหือ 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 อือหือ
กระทรวงการต่างประเทศก็ต้องรับไปดำเนินการซึ่งผมเรียนคุณนายแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแล้วว่า กระทรวงต่างประเทศก็สามารถไปกำหนดยุทธศาสตร์ระดับกระทรวงขึ้นมาเพื่อดำเนินการต่อไปได้
ยุทธศาสตร์หรือยุทธวิธีระดับกระทรวงฮะ
เอาเป็นยุทธศาสตร์ระดับกระทรวงยุทยุทธศาสตร์
ระดับกระทรวง ระดับกระทรวง
หรือนโยบายระดับกระทรวง
แต่อยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์ใหญ่
ซึ่งซึ่งเขาก็จะต้องมาดูยุทธศาสตร์ด้านความด้านนโยบายความมั่นคงร่วมกัน
ถ้าเช่นนั้นประสบการณ์ที่ทำงานสมชมาก็ เกินกว่าครึ่งค่อนชีวิตละ คุณถวิลก็ได้เห็นมาเยอะนะความสำเร็จหรือความล้มเหลวของยุทธศาสตร์ความมั่นคงของชาติที่สภาความมั่นคงสำนักงานหรือสภาความมั่นคงที่เซตกันขึ้นมาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับอะไรฮะขึ้นอยู่กับรัฐบาล vision ของรัฐบาลและทักษะในการ action หรืออยู่ที่กระทรวงทบวงกรมข้าราชการด้วยกันได้แหละแต่ต่างกระทรวงหรืออะไรฮะจากประสบการณ์ถ้ามันจะสำเร็จหรือมันจะล้มเหลว
เอ่อความจริงผม
จากประสบการณ์เราไม่พูดถึงรัฐบาลไหนนะฮะจะได้สบายใจนะ
ครับ ครับความจริงผมอยากจะเก็บเรื่องนี้ไว้พูดตอนท้าย
<laughs>
นะในในช่วงช่วงท้ายเอ่อเป็นเรื่องเรื่องที่สำคัญ
เอากันเลยฮะเอาเลยฮะ ฮะ
เอ่อ แล้วก็ มีหลายเรื่องทีเดียวที่อยากจะนำเรียนว่าถ้าจะทำให้การทำงานด้านความมั่นคงมันสมบูรณ์เนี่ยมันเอ่อมันควรจะทำอะไรบ้าง
ครับ
และอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาที่คุณดนัยพูดเนี่ยความจริงมันก็มีหลายเรื่องด้วยกัน
อือฮึ
มันไม่ได้มีความผิดหรือบกพร่องที่จุดใดจุดหนึ่งแต่ว่าเป็นส่วนที่ประกอบเข้าด้วยกันหลายส่วนด้วยกัน
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งผมเรียนซะเลยก็ได้ในขณะนี้นะครับว่าผมย้อนกลับไปที่ผมเรียนคุณดนัยว่า
อือฮึครับ
มันเหมือนอากาศที่เราหายใจ
อืม
พอขาดไปแล้วมันมันมันจะเสียชีวิตเอา
ครับ
แต่ถ้าตราบเท่าที่ยังหันไปซ้ายหันไปขวายังมีอยู่เนี่ย
ไม่ค่อยเห็นคุณค่าแล้ว
ไม่ค่อยเห็นกันนั่นแหละครับ
ธรรมชาติของคน
นั่นแหละครับนั่นแหละคือ
อืม ครับ
อุปสรรคสำคัญของการทำงานด้านความมั่นคง
อ๋อ
คือเห็นความสำคัญแต่ยังไม่ค่อยเห็นความจำเป็น หรือให้ความสนใจมากนัก
อืมอือฮึ
เพราะว่ามันยังมี
อือฮึ
ยังมีอยู่เนี่ยนะฮะยังมีอยู่ก็ก็โอเคเก็ตก็ก็ได้มามาเปล่าๆเนี่ย
อือฮึ อือฮึ ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า ส่วนประกอบที่สำคัญว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จนี่นะก็มีมาตั้งแต่ฝ่ายการเมือง ผมนั่งอยู่ตรงนี้ทำงานอยู่ตรงนี้มานานพอสมควรใช้ชีวิตมาก็ครึ่งชีวิต
เกินครึ่งแล้วมั้งฮะ
อยู่ในสำนักงานเนี่ยเกินครึ่งชีวิตนะเกินครึ่งชีวิต
อายุเยอะแล้วนะฮะคุณถวิลนะเกินครึ่งแล้ว
ครับครับ ก็ก็มากครับก็อยู่ที่นี่อาจจะมากกว่าอยู่ที่บ้านเลยซ้ำไปเนี่ยนะก็ สิ่งที่สำคัญคือว่าเดิมเนี่ย
ฮะ
รัฐบาลเข้ามาเนี่ยพอพูดถึงนโยบายความมั่นคงเนี่ยเป็นเหมือนที่ประโยคแรกที่ ที่คุณดนัยพูดถึงลากปืนไปยิงกันหรือเปล่าก็คือนโยบาย
อืม ครับ
การป้องกันประเทศ
ครับ
แต่ว่ามาระยะหลังๆเนี่ยนะ รัฐบาลเองเนี่ยนโยบายที่แถลงต่อสภาเนี่ยเป็นนโยบายความมั่นคง ซึ่งในส่วนหนึ่งนั้นเป็นนโยบายเรื่องของการป้องกันประเทศด้วย
ครับ
นะก็ก็
ป้องกันประเทศแค่ส่วนหนึ่งของความมั่นคงฮะ
ก็ก็ ด้วยด้วยตรงนั้นนะก็ก็แสดงว่าเริ่มเห็นความสำคัญตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแหละว่าเรื่องความมั่นคงเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็ได้เปล่าๆถ้าไม่รักษาไม่ดูแลให้ดีก็อาจจะเสียไปแล้วก็เรื่องของความเป็นตายของประเทศในหลายเรื่องด้วยกันเนี่ยนะ
โอเคครับ อือหือ อือหือ ครับ
เพราะงั้นเนี่ยก็เริ่มฝ่ายการเมืองก็เริ่มเห็นความสำคัญเริ่มให้ ให้ให้น้ำหนักที่มากขึ้นสนใจมากขึ้นนะแต่ผมเรียนเรียนว่าเรื่องของความมั่นคงเนี่ย เดิมที่ยังไม่มีกรมนมาเนี่ย คุณนายจะเห็นได้ว่าพอสมชสมชผมเรียนแล้วว่าเรามีอยู่แค่ แค่ร้อยยี่สิบ มันทำอะไรไม่ได้
ครับ
นอกจากวันวันหนึ่งคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างที่คุณนายพูดถึงนั่นก็หมดเวลาแล้ว
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะเรียนว่าประเด็นปัญหาความมั่นคงที่เรากำลังจะดูอยู่เนี่ยเสื้อแดงเสื้อเหลืองอย่างที่ว่าเมื่อกี้ผมยังไม่ลืมนะเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปเนี่ยนะเออ
ครับ ครับ ครับ
มันก็หมดเวลาแล้ว
อือฮึ
เพราะงั้นเมื่อเราผลิตนโยบายยุทธศาสตร์ได้รับการเห็นชอบจากสภาความมั่นคงแห่งชาติเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ย
อือฮึ ครับ อือฮึ
มันก็ลงไปสู่หน่วยปฏิบัติทีเดียวเลย
อือฮึ
พอลงไปสู่หน่วยปฏิบัติทีเดียวเลยเนี่ยตรงนี้แหละครับผมย้อนกลับไปว่ามันต่างกับ
อือฮึ
สภาพัฒน์
อือฮึ
หรือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
มันต่างกันครับ
ต่างกันตรงที่ว่าสภาพัฒน์หรือสสภาพัฒน์หรือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมผมเรียกสภาพัฒน์ดีกว่า
โอเค
เรียกชื่อเต็มก็เรียกถูกแต่ว่าเรียกเรียกสภาพัฒน์ง่ายกว่าเอ่อก็จะทำหน้าที่ทำเป็นแผน
ครับครับ อือฮึ
ความมั่นคงไม่ ไม่มีแผนตรงนี้
อือฮึ
ที่ชัดเจนมาแต่เดิมนะเพราะว่ากรมนก็เป็นหน่วยที่เพิ่งมามีฐานะรองรับตามกฎหมายเมื่อปีห้าหนึ่งอย่างที่ผมเรียนแล้วเนี่ย
อือฮึ ครับ ครับ
ก่อนหน้านั้นก็ออกเป็นคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเท่านั้น
อือฮึ ครับ
ไม่ไม่มีลักษณะเป็นนิติบุคคลเป็นอะไรเป็นกลไกประสานงาน แล้วก็อาศัยทางทบบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ในการทำงาน เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าทุกครั้งที่มีการลงไปสู่แผนของการทำงานระดับปฏิบัติในกระทรวงทบวงกรมต่างเนี่ย
อือฮึ ครับ
งานความมั่นคงมันถูก มันถูกซ่อนไว้หลังๆหรือให้ความสำคัญน้อยกว่า
อืม
นี่แหละครับที่เป็นปัญหาที่สำคัญว่า คิดแล้วเนี่ยบางทีมันยังมีช่องว่างระหว่างคิด
ว่าว่ากันไปแล้วเนี่ย
แล้วไปไปไปกันสู่การปฏิบัตินะ
มันเป็นปัญหาทั้งกลไกทั้ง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 กลไกรัฐเนี่ยแหละแต่ต้นจนปลายนะฮะ
ครับ